อันนี้ก็อร่อยนะเนี่ย ข้าวกล่องสันคอเนื้อ อันนี้ก็ สันคอเนื้อแต่เป็นแกงเขียวหวาน อันนี้ สันคอเนื้อเป็นพะแนง อร่อย แต่ว่ายังตามหาข้าวแกงกะหรี่ไม่เจอ ข้าวแกงกะหรี่เขาไม่ได้มาขาย เหรอ ดูสิ แกงเหลือง <coughs> ไม่มีแกงกะหรี่
ทั้งหมดสิบเก้าบาทนะครับผม นะครับ
กลับบ้าน อือหือ มะม่วงอะไรเนี่ย
มหาชนกค่ะพี่
ฮะ
มหาชนก
มหาชนก
ค่ะ
กลับมาจากตลาดแล้ว ฉลองอันนี้หน่อย กรอบนอกนุ่มในห่ำห่ำ หมอนทองนะคะ แพ็คใหญ่เบ้อเร่อเลยตอนเนี้ย พ่อค้าบอกว่าราคาลงแล้ว กินได้ ไม่ต้องรอนาน มีทั้งแบบนุ่มตามที่คนชอบ มีทั้งแบบกรอบนอกนุ่มใน แกะเลยค่ะ ฉลองศรัทธาญาติโยม นี่ โอ้โห อืม แกะใส่กล่อง แล้วก็หม่ำเลย นี่ค่ะ กรอบนอกนุ่มใน ตามสเปค บางคนชอบกรอบ กรอบก็คือ หามเลยที่เขาเพิ่งเริ่มจะหอมอ่ะ บางคนชอบกรอบแบบนั้นเลย อืม เต็มแพ็คใหญ่ๆ โอ้โห นี่ สุดยอดไปเลย เราชอบกรอบนอกนุ่มใน เพื่อจะได้ลิ้มลอง รสชาติ อ่ะ อันนี้ชิมหน่อย อืม โอ้โห เหมือนกินอยู่บนสวรรค์เลย หลานชายบอกว่าหนูไม่ชอบ หนูเหม็น อืมฮึ อืม ที่สำคัญคือ กรอบนอกนุ่มในเนี่ย ความหอมกับความหวาน เขามาแล้ว ถ้าคนที่เขาชอบกรอบมากๆก็คือเขาไม่ชอบความหวาน เรียกว่าน้ำตาลน้อย สำหรับ สำหรับเราเนี่ยชอบ ทั้งหอมทั้งหวาน แต่ก็ไม่ถึงกับหวานมากนะ กรอบนอกนุ่มในเนี่ย อืม ขอสักทีฮะ อืม อืม อร่อย เราไม่ได้ซื้อบ่อย อาหารพวกนี้ไม่ได้ซื้อบ่อย กินเท่าที่มีโอกาส ไม่ถึงก็ไปขวนขวายหามากิน อืม ถ้าไปซื้อกับข้าว ไปธุระเจอแล้วก็ซื้อ ใครซื้อมาฝากเราก็กิน อืม อืม นี่ ชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำ หม่ำเลยค่ะ ได้เต็มกล่องเลย เต็มกล่องจุกๆเลย กล่องอันนี้เป็นกล่อง พลาสติกที่เขาขายหมูหยองนะคะ นี่ ล้นกล่องเลย เพราะเรากินไปหลายอันแล้ว กินทุเรียนเป็น หลายชิ้นแล้ว ล้นกล่องปิดไม่ได้ อืม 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 อีกชิ้นหนึ่งนะ อืม อันนี้ปิดได้ ใส่ตู้เย็น กินเย็นๆชื่นใจมาก อืม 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 พอแล้วนะ พอแล้วจริงๆ อืม ใส่ตู้เย็นไว้เลยค่ะ อืม ถ้าอยากกินเหมือนไอติมก็แช่ช่องฟิตได้ แช่ช่องฟิตไว้ได้เลย อร่อย อันนี้ก็วุ้นแช่เย็น